มาเลย
เอาเฮียนี่พี่มา
โบบี
โอ้
อ้าวตายนะไอสัตว์ ตายนะเฮีย โบบีรู้ใช่ไหมต้องทำอะไร รู้ใช่ไหมต้องทำอะไร
อย่าคิดว่ากูสู้ไม่ได้สิ เอ๊ะ
เออ เออเลย
ได้เลยครับ
โอ้ โถ่เอ้ย
ผมรอจังหวะอยู่นะ ไม่ได้ทิ้งไปไหน
ได้งูไป
ไม่เป็นไร เอายังอ่ะ โบบี โอ้ย
มันมันเข้าอย่างนั้นไม่ได้พี่ใจเย็น
โบบีตีทีเดียวมันตายแล้ว
ผมรู้ผมเข้าไปไม่ถึงพี่
ตีเดียว
เรียบร้อย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวย
เชี่ยดีในโคม
สามร้อยคุณตีเลยสามร้อย เราช่วยตีอยู่สามร้อย เดี๋ยวที่สุดท้ายเราจะเอาออก
มีใครจะมาฆ่าโบไหม
นี่นี่นี่ไง
นั่นไง รออยู่ไง รออยู่ <laughs> รออยู่ รอมันมา
สามร้อยสามร้อย
กลับกูกลับละกูกลับละช่างแม่งให้พี่เนทไป ไม่ชัวร์เอ้าเชี่ยเอ้ย
เฮ้ย เฮียสองร้อยกว่าคุ้ม กูไปละ
เอ้าตายเฉยไอ้เชี่ย
<laughs> ที่อะไร
ฉันสินะ
ลูกอยู่ต้องตีอยู่
งูตีงูตีโบบิสวย ปีโบบิ โบบิโบบิ โบบิโบโบบิ โบบิ
อี เอ้ย
ตายแล้วแหละ
สวย
ตาย เข้าไป อยู่ที่เนโกเก่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนโคเล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังจริงๆคนเนี้ยกูบอกเลย
อุ้ย
กูบอกเลยคนเนี้ย
<laughs>
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆมันแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บผมกันน่ะ อ้าวเปิดท่าไปหมดแล้วก็ตายสิลูก อาจจะอีกคนไหมอีกคนไหม
กำลังห้าวเลยถอยเลย กำลังห้าวเลยถอยก่อนถอยก่อนขอ save ขอ save
เพื่อนแม่งมา
รูบิกมารูบิกมารูบิกมา
ให้มันเข้าโบให้มันเข้าโบก่อน
เนี่ยเข้าแล้วเนี่ย
อุ้ย
มันเข้าแล้วเนี่ยมันเข้าแล้วเนี่ย เอายังไงอะ ยังไงอะ
มาดิกูมีระเบิดแล้วกูมีระเบิด
ทีมเอ็ดทีมเอ็ด
อืมกูมีระเบิดแล้วไอ้เหี้ยมึงเบรกโดนเบรกก็ดิ้ตายหมดเลย
อุ ย
ตัวอะไรวะ เก่งนะกับมึง อืมเก่งนะกับมึง
วาร์ปแล้ว
ป้อมนี่แหละ เอาลงมาอีกดิลงมาดิ ลงมาไอ้สัตว์ลงมา ลงมาลงมา อืมเบรกแล้วลงมา มามามาไอ้เหี้ยเก่งนักมา เฮ้ย เออ ตายหมดไอ้เหี้ย
เอากู ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นเขา เนี่ยไม่เอากูก็โดนไป
อะไรเนี่ย
มันเปิดทุกท่าเพื่อแบบฆ่าม้าแสงเลยเหรอวะเก็ตแม่กู กูเชื่อใจมันยอมใจแม่งจริง
มึงเอามานี่มึงเอามานี่ตัวจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
กูตายดิไอ้เหี้ย เออ ไปไปดีกว่าจบไป เดี๋ยวเวลา
แม่งเล่นโหดมากจริง
ต้องลง YouTube เลยนะจ๊ะ
ๆเฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะอยู่ดีก็โผล่มาบิงมายังไงอ่ะเอ้า
ตายดิ
เอ้า เอ้า
ตายดิ
เฮ้ยอยู่ดีมันก็มาโทรเฉยคือ
มีไข่ ป้อมมาป้อม เลือดเต็มเลย
ระเบิดเลย